แฉะตกมากมาย
อืม
ปิดเลย หน้าฝนจะนาไม่ชอบมันอับ จริงไหมเดี๋ยวนี้จะกั้นห้องตรงนี้แหละ
อืม
เพราะตักถามช่างเช้านี้ว่าจะไป วันนั้นให้เงินไปแล้ว5,000 นี่ครึ่งเดือนแล้วนะกูจะไปชิง
อืม
ว่าถ้ามึงไม่ทำมึงก็คืนมาแล้วกูช่างแท้ที่รีบทำช่องแค่เนี้ยโอ้เขาก็รีบทำแล้ว
อืม 5,000เนี่ย
ว่าอะไรหมื่นเพจ
อืม
สวัสดีทุกๆคนที่ตามวันนี้ เมื่อวานนี้ฝนตกทั้งวันลูกค้ามาไม่ได้ <laughs> วันนี้มาสวยหน่อย อันนี้เราก็จะสับความหนาแล้วก็รากไซเนี่ยเราไว้เหมือนเดิมข้างบนทุยเนาะ ไม่ไอ้นี่ ไม่ดูด้านที่ว่าเซรั่มประกาศมันใช้กันดีไหม
อ๋อใช้อยู่
ใช้ไหม
นัชชาอะไรอะเหรอ
ไม่อีที่ว่ามันประกาศที่ว่าคน60อะไรเงี้ย
เหรอ
ใช้แล้วหน้ามันเด้งมันกะหมดแต่เจนาไม่ได้ใช้อะเจนาก็เหมือนเดิมน้ำส้มนิเวีย
เหรอ ขันต้ม
กันน้ำส้มที่ว่านั่นแหละกันนีเวียเจนาก็ใช้แค่นั้นนะเจนาไปใช้อย่างอื่นแล้วก็แป้งธรรมดา
อืม คนเรามันจะทูบมันก็ทูบอ่ะใช่ปะ
เจนาใช้มานานแล้วไง
เออ
ใช้มาโหเป็นสิบสิบปีแล้วไง
อืม ผอมลงปะเนี่ย
ก็ยืนส่าย <laughs> ส่ายแล้วก็ไอเนี่ยช่วงนี้มันใหญ่ยทุบ
อืม
แล้วก็บิดผอมเยอะนะ
อืมมันซุบลงอ่ะ
แต่ทุบลงแต่ว่าน้ำหนักไม่ลงหรือว่าไขมันเป็นกล้ามเนื้อ
นะ
ใช่ใช่
เออ
ที่เขาว่ากันอ่ะนี่น้ำหนักเขาไม่เห็นลงทำไมตัวยุบแต่ชุดรวม
แต่ว่าซุบลง
ใช่ อันนี้เราก็จะมาสับความหนากันก่อนเนาะ โทรมาก็กะว่าต้องหน้าใช่แน่นอนเลย
อืม เพราะว่ากลัวมาแล้วเดี๋ยวไม่อยู่
เมื่อวานเนี้ ยคนก็อยากจะมามันตกใช้ทั้งวันนะเมื่อวานเนี้ย
เหรอ
โอ้ตกแฉะทั้งวันเลยนะ
แล้ววันพุธไม่ได้หยุดใช่ไหมวันพุธไม่หยุด
พอดีได้พักวันหนึ่ง ไม่มีวันหยุดของเจนาเจนาจะไม่มีวันหรอกนอกจากเจนาไปกรุงเทพหรือว่าเจนามีธุระวันนั้นหล่อพระไม่ได้ชวน
อืม อืม
เจนาจะไม่ค่อยมีวันหยุดค่ะ
รอที่ไหน
วัดต้นลำไยเจนาสร้างพระเองอะ
อ๋อ
อันนี้เราก็จะมาสับความหนากันนะเพราะลูกค้าเริ่มหนาเราจะไม่เอาเยอะ
ข้างหลังต้องเอาออกไหม
เอาออกหมด
ไม่ถึงว่า
ความยาวไม่ต้องไปยุ่งเขา
ความยาว
กำลังสวยเพราะความยาวอ่ะถ้าเกิดมาสักแค่นี้ยิ่งสวยเลยแล้วข้างบนทุยมันเหมือนสมัยก่อนที่กำลังฮิตตอนที่เจนามาเปิดร้านเมืองกาญใหม่ๆสวยมาก
อืม
เนี่ยผมกำลังดี เพื่อนก็ไลน์หาเพื่อนเพื่อนนั่นแหละ ฝูง เช้ามาก็ส่งกันสวัสดีไม่มีอะไรก็ส่งรูปนะ
อืม
กลางคืนกับลูกชาย ไปเที่ยวกินข้าว
อืม
เมื่อคืนก็ไป อันนี้เราสับความหนาแล้วเนาะ เราก็จะมาแบ่งซอย ข้างล่างก็คือรากไซปกติ เราค่อนข้าง
อ้าววันนี้ไปไหนกันหมดล่ะ
ก็วันนี้เขาอะไรแมวหรือว่าลู
ลูกไปเรียน
กไปเรียนคนหนึ่งอยู่คนหนึ่ง
อ๋อ อ๋อถามนี้ต้องบอกแม่ถามว่าแมวหรือลูกอ่ะ
เออใช่
โอ้มีการจ่ายนี่เลยเหรอ
อะไรนะ อะไรเอ่ย
เนี่ยจ่ายผ่านอันนี้เลยเหรอ
ได้ถ้าคน
โอ้โห
ไม่มีนี่มา
หลายจริงๆค่ะสมัยจริงๆเหรอ
ลูกชายฮะ อันนี้เราก็จะซอยยกอย่างนี้นะคะรากไซเราก็ไว้เดิมเวลาเราซอยชั้นแรกเราก็ซอยอย่างเงี้ยให้มันทุย บางคนก็ พอตังค์มาไม่พอก็ได้ใช่ไหมล่ะ
อืม
มีบริการทุกอย่าง
ทันสมัยมากเลยอะ
ไม่ทันสมัยก็อยู่ไม่ได้กันเดี๋ยวนี้เนอะ
อืมใช่ไม่ทันสมัยก็อยู่ไม่ได้จริง
เขาไอ้นี่กันใช่ นี่แต่ก็จะ โอ้โหถ้าม่วงก็ตกน่าดูนะ
ๆอืม
นี่เราก็ซอย นี่เราก็ดูนะวิธียกมือบางคนก็จะดูถ้าเกิดเราไม่ยกมือปุ๊บมันก็จะกลายเป็นบ๊อบธรรมดาไม่สวยนะคะไม่ทุยนะคะ เขาเรียกทรงอะไรแต่ก่อนนี้เป็นทรงอ้ำอ่ะ เห็นป่ะ
อืม
<laughs> ทรงอ้ำ
ข้างหลังที่มันเด้นั้นเอาเก็บหน่อยไปน่ะที่มันยาวเด้
เอา แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเด็กก็มันก็ธรรมชาติของเขามันก็สวยแบบนะแต่นี่มันกำลังชนบ่าถ้าเลยไปน้ำก็สวยแล้ว
อืม อืม
แต่ไอ้ทรงเนี้ยก็ดีๆหน่อยมันก็สวยอ่ะ นี่ข้างบนเราก็ยกมือนะยกขึ้นมาเงี้ยเราก็ซอยนะ อย่างนี้ซอยกันเองก็ได้อยู่กับบ้าน ยกแต่ต้องรู้วิธียก
อันนั้นนะคือประเด็นที่ไม่รู้วิธียกก็แหละ
<laughs> ถ้าไม่ยกปุ๊บก็กลายเป็นบ๊อบตรงๆไง นี่เราถึงซอยผมแห้งลูกค้าก็จะเห็นด้วยเพราะเราจะไม่ซอยผมเปียกพอซอยผมเปียกสมัยก่อนอะ เรายังไม่รู้ใช่ป่ะพอซอยผมเปียกปุ๊บลูกค้าหน้าไม่สวยละ
อืม
หน้าไม่ดีละ พอแห้งมา
เพราะว่ามันไม่แห้งใช่ไหม
พอแห้งมาแล้วมันก็จะสั้นไง
อืม
นี่ก็ลาก ผมว่าสังเกตมันจะสวยข้างไม่สวยข้าง เนี่ยทุยสวยเนี่ย เพราะเป็นผมคนที่ผมยาวไวมากนะ
นะ
สระทุกวันใช่ไหม
ใช่ถ้าทุกวันแล้วมันจะยาวไวใช่ป่ะ
ใช่ อันนี้เดี๋ยวเราก็ดันหน่อยเพราะว่าข้างนี้ตูดค่อนข้างจะดีดอ่ะ เก็บอย่างนี้หน่อย ข้างหน้ามาเหมือนเดิม
อือฮึต้องบางไหมกว่านี้ไหม
ไม่เอาละบางแล้วไม่สวยบางมากก็ไม่สวย
เอาแค่นี้นะ
เดี๋ยวเรายกมาแล้วก็นั่นมันหน่อย
เอาแค่นี้นะ
ให้มันไล่ๆสวยหน่อย จะไม่ให้เป็นบล็อกเกิน
อืม
โอเคไหม
อืม
มันก็จะดูเยอะนะ
อืม
ไม่บางเกินมันก็จะไม่สวย
อืม
เป็นคนหน้าผากโหนกนูนดีนะ
อืม
ถ้าไม่เจอทรงผมคนนั้นก็คงจะไม่มาเจอเจ๊นาวเนี่ย
ใช่
นี่เวลานั้นเราก็จะทำอย่างนี้มาหน่อยนะพอหวีนั่นเพราะว่าข้างเนี้ยเขาจะค่อนข้างจะดีดทุกคนแหละ
อืม อืม
ข้างนี้จะสวยไม่ต้องไปทำอะไรมากเลย
ใช่
เดี๋ยวก็เอาออกนิด ให้มันคุยสวย มันจะดีดตรงนี้แหละ มาซอยที่ร้านที่รู้ใจกันน่ะมันก็คุยกันได้
ไม่ต้องไอ้พูดมากเลย
ไม่ต้องพูดมากแล้วเราก็คุยกันได้ตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้
เอออยากจะทำอะไรก็ทำไป เอออยากจะทำอะไรก็ทำไปทำให้มัน <laughs> ก็รู้อยู่แล้วทำมันก็ได้
เห็นไหม สวยเลยเห็นไหม
ทำมันก็ได้แค่นี้แค่นี้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
นี่มาเก็บแบบพอดีเลยคนนี้สวย
จริงนะคนที่เขาตัดกันเขาก็จะตัดกันประจำเลยนะ
ใช่เพราะคนที่ประจำบางทีเจนาไม่อยู่เงี้ยใจร้อนพอไปเสร็จพอกลับมา
เออ
เขาจะบอกเพราะมึงไม่อยู่ในนา
เออ
มันไม่ใช่หรอกคุณเธอแค่วันเดียว
เออ
เธอรอฉันไม่ได้เลยเนี่ยสวยเลยไหม
อืม
เนี่ยเวลานั้นเราก็อยู่ในข้างนี้เขาค่อนข้างจะทุกคนแหละ ดูดีนะดูเปรี้ยวขึ้นมาเยอะ
อืม บางพอแล้วล่ะ
พอแล้วเพราะว่าทรงนี้เดี๋ยวก็ถ้าให้จะบางนี้ก็เอาเก็บปลายนิดนึง เขาไม่ชอบหนาเกินก็มันดูเป็นกระปุกใช่ไหม
ใช่มันดูเป็นกระปุก
ได้ได้ ไม่ยากเราก็ลบเหลี่ยมนะ
อืม ไม่ชอบให้มันเป็นกระปุกอะ
เนี่ย เป็นการซอยผมไม่ต้องนั่นเลยตัดสินใจไปเลยฟึบฟึบฟึบ แล้วเราก็จะรู้เป็นวิทยาทานที่โอเคไหม
อืม
ไม่ปุ๊กแล้ว แต่ผมก็เหมือนเยอะขึ้นนะสระด้วยอะไรเอ่ย
ก็สระปกติยาสระผมธรรมดาแหละอืม
เหรอ แต่ผมดูเหมือนจะเยอะขึ้นนะ
หมายถึงว่ามัน
มันดูมีน้ำหนักด้วยป่ะเราตัวเอง
เออ
มันดูมีน้ำหนักไงแล้วเราก็เงาขึ้นเนี่ยนี่ตรงนี้เราก็จะเหน็บหูก็ได้นะ
ใช่ปะ อืม
เหน็บหูแล้วก็เปรี้ยวไปแบบนะฮะ
อืม
โอเค ก็เปรี้ยวไปแบบ
อืม
เหมือนจะผอมลงก็เลยนะ
ฮะ
ใช่ไหม
ไม่เท่าไหร่
กางเกงหลวมอะเห็นมอง <laughs> เดินมานี่กางเกงหลวมแต่เป็นคนหัวเบี้ยวนะ ใช่ไหม
ใช่
โอเคนี่ก็เสร็จแล้วนะคะข้างหลังก็จะทุยเวลาเราอยู่กับบ้านเราก็หวีอย่างนี้อันนี้ดีก็ปกติมันสวยของมันอยู่แล้ว ถ้ามันไม่นั่นก็ เนี่ยส่งเขาดีๆเขาชอบงอนเรื่องเลย
ถ้าเกิดใดอะนะถ้าเกิดใดมันก็จะดีแต่ไม่ต้องใดหรอก
เดี๋ยวก็ ดีเดี๋ยวหนีบไหมไม่หนีบเอาอย่างนี้ธรรมชาติเนาะ
ไม่ต้องไม่ต้อง อือฮะเพราะเดี๋ยวก็สระอีกแล้วเสียเวลา
ใช่ เพราะเจนาก็เหมือนกันเจนาก็สระทุกวันเนี่ย
อือฮึ
ก็โชคดีนะที่เจนาผมอยากโศก
<laughs>
ก็เพื่อนก็ส่งทั้งวันเลย โหเช้ามาก็เหนื่อยเขาแมวมาฝากตวง
อ้าวเหรอ
เขาเป็นแมวเขาอยู่แบบว่า เขาเคยอยู่แต่ในห้อง
แมวเคยอยู่ในห้องโอ้โหว้าว
โอ้โหผมน้อยที่ไหนแล้วไหมคุณ
เยอะไปเลยเยอะอ่า
ผมเยอะนี่เห็นไหม ดูดีไหม
อืม
เนี่ยแหละน่ารักไปเลย มันงอนก็ช่างมัน <laughs> มันจะดีปกติสวย
ได้ ก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นอย่างนี้ใช่
ใช่ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายสนใจก็มาได้ค่ะ50 บาทก็สวยได้ค่ะร้านนี้ร้านยาใจคนจนไม่ต้องอะไรมากมาย
น่าใจคุณ
กดไลค์กดแชร์นะคะ